สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพามาเบิ่งบักถั่ว เดี๋ยวผมสิมาเว้าเรื่องวิธีการกำจัดหนอนนะครับ ปราบพวกเพลี้ยต่างๆ เพราะว่าบักถั่วช่วงนี้นะครับสำคัญที่สุด เป็นช่วงที่ติดดอกแล้วครับ กำลังเริ่มติดหมากน้อยๆนะครับ 45 มื้อเต็มพอดีนะครับเด้อ มื้อที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่นะครับ อากาศก็บ่ค่อยแจ่มใสปานใดว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง กำลังติดดอกติดหมากเด้อครับเด้อ เป็นช่วงที่ว่าฉีดยาได้บ่ช่วงนี้ติดดอก ก็ถ้าบ่จำเป็นนะครับก็บ่ฉีด บ่พ่นยาเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ดอกร่วงได้นะครับ แต่ว่าถ้าถึงขั้นว่าต้องฉีด ก็เลือกใช้จำพวกน้ำหมักพวกสมุนไพรก่อนนะครับ ของผมเองก็ใช้น้ำหมักยาเส้นเหล้าขาวนะครับ น้ำส้มสายชูพี่น้อง เอามาหมักร่วมกันนะครับ ก็ตามที่คลิปก่อนๆผมลงเอาไว้นะครับเด้อ สูตรวิธีการหมักพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งกันได้นะครับ เอามาฉีดพ่นนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหากว่ามันเลยช่วงที่ติดดอกแล้ว มันติดหมากแล้วติดผลแล้วนะครับเด้อ เราสามารถใช้สารเคมีได้นะครับ ซึ่งสารเคมีช่วงนั้นที่ผมใช้ก็คือ EMA-X นะครับ ชื่อสามัญก็ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ ส่วนมากแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นหนอนเจาะดอกเจาะผลนะครับ มันก็จำเป็นต้องใช้ แต่มันเป็นตามช่วงเวลาด้วยครับเด้อ บางช่วงก็บ่มีนะครับ ถ้ามันบ่มีก็บ่จำเป็นต้องใช้พี่น้องนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นจำพวกน้ำหมักนะครับ สมุนไพรก่อนนะครับพี่น้อง ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ แต่ว่าที่ง่ายที่สุดแล้วก็หาง่ายที่สุดก็คือนี่แหละ น้ำหมักยาเส้นเหล้าขาวนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชูครับพี่น้อง มันจะช่วยในการลดอาการของดอกร่วงได้นะครับเด้อ ปุ๋ยที่ใส่รับหมากนะครับ ใส่รับผล สูตร 13 13 21 นะครับ เป็นสูตรตัวหลังสูงนะครับพี่น้อง 8 8 24 ก็ได้นะครับ แต่ของผมก็ใช้ 13 13 21 เราก็จะเริ่มใส่ตั้งแต่ถั่วเริ่มทำท่าว่าจะติดดอกนะครับ จอดอกนั่นแหละนะครับเด้อพี่น้อง เราก็ใช้ใส่ให้เขานะครับ ถ้าพี่น้องปลูกแบบ สายน้ำหยดนะครับ ก็สามารถผสมกับถังสายน้ำหยดปล่อยมาได้นะครับเด้อ สำหรับปุ๋ยนะครับ สำคัญที่สุดนะครับสำคัญมากช่วงนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ ติดดอกติดฝักดกนะครับเด้อนะครับ แล้วก็ฝักอวบยาวนะครับ ก็ แนะนำว่าเป็นสูตรตัวท้ายสูงนะครับ โดยเฉพาะสูตร 13 13 21 หรือสูตร 8 24 24 นะครับ สูตรนี้ พี่น้องก็เอามาใช้กันได้นะครับเด้อ สำหรับท่านที่ ปลูกถั่วนะครับกำลังจะ เริ่มให้ผลผลิตกำลังจะติดดอก ออกผลนะครับพี่น้อง ในด้านของเรื่องแมลง พวกเพลี้ยต่างๆนะครับ ผมก็ใช้ อะบาเมกตินครับพี่น้อง ฉีดพ่น ทุกๆ 7 วันนะครับ หรือว่าอาทิตย์ละเทือนะครับ ถึงจะมีไม่มีผมก็ฉีดนะครับ เราจะปล่อยไว้ให้เขา มาเกาะมากินก่อนไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะ เพลี้ยตัวอ่อนนะครับ หรือว่า พวกเพลี้ยดำนั่นแหละครับพี่น้องตัวดำๆนั่นแหละครับเด้อ ถ้าเราฉีดเป็นประจำนะครับ เขาก็จะไม่มีครับพี่น้อง แต่ถ้าเป็นสมุนไพร ต้องบ่อยขึ้นนะครับ 3 วันครั้งพี่น้อง มันถึงจะเอาอยู่ด้วยครับเด้อ ไอ้พวกเพลี้ยดำพวกเพลี้ยไฟพวก เพลี้ยต่างๆนะครับ ที่มารุมเร้าเกาะกิน ถั่วของเรา แต่ถ้าเป็นหนอน ก็ EMA X นะครับ ชื่อสามัญก็ อีมาเมกติน เบนโซเอตนะครับ ก็จะมีจำหน่ายขายตาม ร้านผลิตภัณฑ์การเกษตรทั่วไปนะครับ หรือ ตามลาซาด้าก็มีขายนะครับ พี่น้องก็สั่งซื้อกันได้นะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับมื้อนี้พามาเบิงสำนีด้วยครับเด้อพี่น้อง มีปัญหาหยังเกี่ยวกับ โรคของถั่ว สอบถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมก็จะมาตอบคำถามครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ